รู้ไหมครับว่าในปี 2568 นี้ กรุงเทพมหานครของเราถูกโหวตให้เป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆของโลก และหัวใจสำคัญที่ทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกต้องหลั่งไหลมา ก็คือความงดงามของวัดไทยครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึก 20 อันดับวัดที่สวยที่สุด และน่าเที่ยวที่สุดแห่งปี จากฐานข้อมูลสถิติ Google และรีวิวระดับโลก เราจะไล่อันดับจาก 20 ไปหาอันดับ 1 เชื่อผมนะครับว่าอันดับที่ 1 จะทำให้คุณต้องอึ้ง เตรียมปักหมุดแล้วไปลุยกันเลยครับ อันดับ 20 วัดมหาบุตร ตำนานย่านาคที่โด่งดังไปทั่วเอเชีย สายมูและคนรักประวัติศาสตร์ต้องมา อันดับ 19 วัดปริวาสราชสงคราม unseen สุดล้ำกับงานศิลปะร่วมสมัยที่มีรูปปั้นแปลกตาจนฝรั่งต้องถ่ายลง TikTok อันดับ 18 วัดประยุรวงศาวาส เจ้าของรางวัลยูเนสโก เจดีย์สีขาวทรงระฆังที่สง่างามที่สุดริมเจ้าพระยา อันดับ 17 วัดกัลยาณมิตร ไปไหว้หลวงพ่อโต ขอพรเรื่องมิตรภาพและการค้าขายให้รุ่งเรืองรับปีใหม่ อันดับ 16 วัดอินทรวิหาร ตื่นตาตื่นใจกับพระยืนองค์สูงเสียดฟ้า สัญลักษณ์แห่งศรัทธาใจกลางพระนคร ขยับมาที่ความล้ำค่าทางประวัติศาสตร์กันบ้างครับ อันดับ 15 วัดมหาธาตุยุวราชรังสีสดิษฐ์ที่สุดของการเจริญสติวิปัสสนา สงบใจได้แม้ใจกลางเมือง อันดับ 14 วัดบวรนิเวศวิหาร วัดที่มีความสำคัญสูงสุดทางราชประวัติศาสตร์ ความงามที่เงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์ อันดับ 13 วัดเบญจมบพิตร The Marble Temple พระอุโบสถหินอ่อนที่ช่างภาพทั่วโลกยกให้เป็นวัดที่ถ่ายรูปสวยที่สุด อันดับ 12 วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ชมงานกระเบื้องเบญจรงค์ที่ละเอียดที่สุดในประเทศไทย รับรองว่าคุณจะตะลึงในความประณีต อันดับ 11 วัดราชนัดดาราม โลหะปราสาทหนึ่งเดียวในโลกที่ยังสมบูรณ์ จุดชมวิวที่มองเห็นกรุงเทพได้แบบ 360 องศา และนี่คือท็อป 10 ที่คะแนนรีวิวพุ่งสูงทะลุเพดานในปีนี้ อันดับ 10 วัดระฆังโฆสิตาราม ไปเคาะระฆังให้ชื่อเสียงโด่งดัง และสัมผัสวิถีชีวิตริมน้ำสุดคลาสสิก อันดับ 9 วัดไตรมิตรวิทยาราม ต้อนรับความมั่งคั่งด้วยพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันดับ 8 วัดมังกรกมลาวาสแลนด์มาร์คสายมูไทยจีน ที่ปี 2568 นี้คนแน่นตลอดทั้งปี อันดับ 7 วัดปทุมวนาราม ปาฏิหาริย์กลางป่าคอนกรีต วัดป่าที่ตั้งอยู่ระหว่างห้างดัง เข้าไปแล้วเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยครับ อันดับ 6 วัดสุทัศนเทพวราราม แลนด์มาร์คเสาชิงช้าที่ใครไม่มาเช็คอิน ถือว่ามาไม่ถึงกรุงเทพ มาถึงช่วงสุดท้าย 5 อันดับแรกที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวไทยสูงสุด อันดับ 5 วัดสะเกตภูเขาทอง บันได 344 ขั้นสู่สวรรค์บนดิน จุดชมวิวยามเย็นที่สวยที่สุด อันดับ 4 วัดปากน้ำภาษีเจริญ แรงไม่หยุดกับพระใหญ่สีทองที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกคะแนน Google Maps พุ่งสูงถึง 4.8 ดาว อันดับ 3 วัดโพ แชมป์จาก TripAdvisor หลายปีซ้อน ความงามของพระนอน และศาสตร์การนวดไทยที่คนทั่วโลกยอมสยบ อันดับ 2 วัดพระแก้ว หัวใจของชาติไทย ที่สุดแห่งความวิจิตรบรรจงที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาเห็นด้วยตาตัวเอง และอันดับที่ 1 วัดที่น่าเที่ยวที่สุดประจำปี 2568 ได้แก่ วัดอรุณราชวรารามครับ ด้วยสถิติรีวิวสูงสุด และการเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยในระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุดไทยเดินชมพระปราง หรือชมแสงสีริมน้ำตอนกลางคืน นี่คือจุดหมายที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้คึกคักที่สุดในปีนี้ครับ ปีใหม่นี้อย่าลืมออกไปท่องเที่ยวไทยกันนะครับ ไปไหว้พระเสริมสิริมงคล แล้วช่วยกันอุดหนุนชุมชนรอบวัดด้วย เพื่อเศรษฐกิจไทยของเราครับ ใครประทับใจวัดไหนที่สุด คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ